สวัสดีครับผม วันนี้ผมอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ วอ ซี StepX นะหรือ ห้าสิบเก้า C มันจะเป็นแนว Step God เติมเงินคูณสอง มีของ on เวลาประมาณนี้ โปรโมชั่น ห้าสิบได้กระเป๋านะ เก้าสิบเป็นเซ็ตถึง เก้าสาม เซ็ตสามร้อยก็เป็นเซ็ตทศกัณฐ์ ปืนห้าร้อย สองพัน เติมหนึ่งพันได้ชื่อสี อาร์ จี บี ตัวห้าร้อยตัวมิคุ แล้วก็เติมสามร้อยจะได้ชื่อสีตามใจ นี่ครับ เซตฟาร์มประมาณนี้เลย คน on ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ต่อวันนะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเจ็ดวันเลย ส่วนผมเล่นจะเป็นตัวสามพัน เก้าสาม เราไปดูบรรยากาศในเกมกันเลย นี่ประมาณยี่สิบคนนะตอนนี้ แตกก็สามแตก โอ้โห เปิดมาก็ได้แล้วแหละเฮีย มันจะไม่ต่างกันเยอะ หัวสองหัวสามก็ตายแล้ว แตกหนึ่ง นัวๆเลย โคตรสนุกบอกเลย ก่อนนะวิ่ง เสียงในเกม
โอ้ตัวมึงวิ่งเร็วไปเปลี่ยนตัวดิ เจอเจอตัวหลังยิงมึงนะบอกก่อน
เฮ้ยไอ้โรส
เฮ้ยมันจะตายมันจะตายไม่ตึกตึก
แตก
เขาบอกเจอเจอเจอ
แตก
โดนไหลแม่ง
เก้าสิบมาบ้านล้างฮัลโหลฮัลโหลเก้าสิบมา
อยู่ไหนอ่ะเพื่อนเก้าสิบอยู่ไหนอ่ะ
เก้าสิบมาแล้วเนี่ย
อยู่กับอยู่กูดีอ่ะ
ถอยมา ไอ้นารา
เจอขอเล่นปืนนานแล้วเปิด เจอ
พี่นิวเกมนิว
ปืนฟ้า
นิวเกมนิวเกม
ปืนฟ้าโอ้ย
แตกอีก
หลังหลังหลัง
รอรอรอพี่ผม
แตกเจ็ดแล้ว
รอรอรอ
ว่าไงเพื่อน
ผมที่เล่นเนี่ย
ได้ได้
แตกอีก
ครับ
แตก เหมือนผมจะเจอเก้าสิบใหม่ว่ะ
ตัวเก้าสิบใหม่แลกปืนเก้าสิบใหม่ครับ
เรางัดแม่งไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มีตัวเก้าสิบใหม่แลกปืนเก้าสิบใหม่
มีมีหัวด้วยกันหรอ
ไม่ได้
ไม่เจอไม่ตายเลยเจอเจอตัวละครแม่งโก
เลยพี่
ไอ้เหี้ยเก้าสิบแม่งโอพี
เลขสิบหกพี่กา
แตก
กาสิบห้าพี่
แตก
สิบหก
โคตรหนุกอ่ะไอ้เหี้ย
เออเหี้ยควายเหี้ยนราเทพเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะว่าไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแม่งมีเด็กในเซิร์ฟร้องผมโปรด้วย
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยน่ะ
ใช่ไหมเพื่อนมันโปรไหมวะเพื่อน
ยิงกี่ไม้ต้องยิง
ได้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 แน่นะพี่ผมเองเล็กไหนตีมาตีมา
ไปยิงไกล
เฮ้ยเหี้ยไอ้รถยิงไม่ตายธรรมดาครับไม่ต้องชม
ไปแล้วกูกลัวโทษ
ไม่ได้หรอกมันหนีไม่ได้หรอกเพื่อน แตกอีก คิวไปสิบสองนะตอนเนี้ยอย่างนัวเลย ใส่แม่งไง
เฮ้ยพี่เกม
เมื่อว่าคิงแพทลองเมากูอยากจะแพทลองเมาพื้นเรียบไอ้เหี้ย
พี่เกมพี่
ยิงใครไม่โดนเลย ยิงคนหัวมึงไปยิง
เคเคเค
เป็นน้ำเมตรสามแปด
มึงเอาไปเล่นดิเอาไปเล่นดิเพื่อน
โคตรชิลเลยเซิร์ฟนี้แม่งมีแต่ไก่ไอ้เหี้ยงั้นงั้น
ไม่มึงฟังกูดิ
โอ้โหโดนลุมไอ้เหี้ยจบเลยแตกหนึ่ง คิวไปสิบห้าแล้วตอนนะ
ไอ้เหี้ยหลังกูหล่อยกูสอง
เอาสิบหกเลยแล้วกัน
นำเลยตัวสองพันนำเลย
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
มึงไม่รอกูอ่ะไอ้เหี้ยกู
นึกว่าจ่อสับนึกว่านึกว่า
เหี้ย
ตายเนี่ยเหี้ยเรา
มึงอย่ายิงดิโอ้เจ็บเจ็บ
ฝันอ่อนนะ
โอ้ไอ้นี่จุ๊กเก่งวะ
โอ้ยเหี้ยนี่อ่ะ เร็วๆดิ
แก่
น้ำไม่แว้นเลย
โอ้โหจุ๊กอย่างเก่งเลยเอาตัวข้างบนก่อนแล้วกัน
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว
โอ้มาอีก เอาดิ
เจอเจอเจอ
เจอตามเลย เจอตามเลย
โอ้น่าบวกกันอยู่บวกกันอยู่ไปไปไป
บวกเหี้ยไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
เนี่ย
ความเสียงวีเอสมันไม่ได้ยินหรอก
ละ
เฮ้ยฝั่งนี้เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ผมโดนลุมว่ะ
แม่งแม่ง
น่าจะไม่รอดว่ะ แตกแตก
เจอเด้อ
เอ้ยผมจะตายผมจะตาย
เจอไปไหนเจอ
เจอ
ยิงอยู่
ไปปลาแล้วสิบหกคิวสิบเจ็ดสิบเจ็ดตอนเนี้ย
ที่ไม่มีอะไรจะมาจะเฮ้ย
สิบเจ็ด
จะแตกเราทิ้งอีกนิดเดียว เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตามสบาย
หลังหลังหลังซ้ายนะ
เอ้ยเจอตัวสองพันเหมือนกัน
เอ้ยอย่ายิงควายอย่ายิงควาย
เอาดิ
ถอยถอยถอย
แตกอุ้ยสวยปืนยังวะ
ปืนอย่างวะ
โอ้ปืนกาก
โอ้พี่เจ็ด
กดน้ำวิ่งก่อน ลุยต่อได้
โอ้เจ็ดตายเลยเยอะ
ใครโถมา
พูดมากแต่ว่าไอ้พี่
เล่นมันเล่นเก้าสิบอ่ะ
โคตรหนัวเลย
ฮะ
มันเล่นเก้าสิบ
ไม่เก้าสิบอ่ะ
นี่ขนาดผมเล่นเก้าสิบนะ
เก้าสิบยิง
ก็ไม่จัดแอคอาร์คสมาร์ทด็อกเลยหรอก ไปอีกตัว
ไปจ้า
ไปไหนไม่มีพวกเขาหมาไอ้ควาย
มึงก็มายิงดิฮะมึงก็วิ่งมายิงมึงกลัวอะไรเอเอ
โอ้โห โล่แม่งอย่างหนาเลย
ไปไป เพื่อนเร็วกูจุกรอมึงอยู่เนี่ย มันมีแต่พวกโง่ๆยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยมึงโจ๊กไปโจ๊กไปถึงไหนวะเฮ้ย
ไปดิเพื่อน
เอ้าพี่ผมไปไหนวะ
เด็กขี้เกินเด็กขี้เกิน ไม่ต้องพูดถึงใครหรอกครับไอ้เลขสิบเนี่ยไอ้เลขสิบเนี่ยไอ้ต้องพูดถึงใครหรอก
เจิดมายังเจิด
เอ้ยใจเย็นใจเย็นห้าสิบเก้าสิบมาแล้วเอาเหี้ยเป็นลมไอ้เหี้ย เดี๋ยวเนี่ย
เอาตัวสองพันก่อนเลย โอ้โหโดนลุม ไปแล้วจ้าไม่อยู่ให้พวกมึงยิงหรอกเวทไอ้นรก โอ้ไม่น่ารอดว่ะผมว่าไม่น่ารอดว่ะปิดตำนานแม่งเลย โอ้โห แนวเสือเป็นหรอครับพี่โอ้โหดูมันดิ
สวยสวย ยิงไก่ต่อยิงไก่ต่อเลย
เจอหลังเจอเจอหลังยิงมึงอ่ะตัวฟรีอ่ะ
แม่งอย่างเยอะเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวแล้วผมเล่นเซตสาม
มีอีกมันมีอีก
มึงได้ครบปะน่ะ
สามร้อยปืนห้าร้อยแม่งเลยเฮีย
โอ้ย
ไม่ได้เลยผมยิงไก่ผมไม่ได้เลยเจละ
ไม่ไหวละ เลือดร้อนละ ไอ้เฮียเดี๋ยวรักษาไอ้เฮียได้ก่อน
ใครได้อะใครเก็บไปเจละ
ใครเก็บไปอ่ะมันมีคนได้เหรอ
ว้า
กูไม่ได้เก็บเหี้ยอะไรเลยเอาเพื่อนขา
เฮ้ยทำไมมันของมันหายอ่ะ
ฮะ
ได้หมดได้หมดทำไมหรอ ไม่
เฮ้ยเหี้ยโปรดูด
ถามเลย
ไอ้พวกไก่มันได้พวกไก่มันได้พวกไก่มันได้
โหมาโทรแล้วแม่งไม่พูดไอ้เฮีย
ใช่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 
เราตัวแห่งหมู่บ้านสีมู
ว่าก่อนเอาแล้วกัน
โอ้ครับเนี่ยแห่งรุ่นที่สิบ
ไก่จริงครับไก่จริงคนเนี้ย
เอาเซตบีบวกเล่นเลย
ไม่เห็นจะดูของวิ่ง
ไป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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยของรีตะค่าไอ้สัส
อย่างโกง ดูนะดูนะความถึกไม่ได้ต่างกันมากนะนี่ผมเซตห้าร้อยนะ
ยิงละตียิง
เออกูเจอของแล้วเจ๊แป๊บนึงกู
โอ้ย
โอ้โหแม่งเอาดิเอาดิเราไหวเราไหวคือห้า
ขาดตัว
ไม่ไหวไม่
โอ้
ร้อยเราไหวนะ
ไหวไม่ไหว
โอ้โห
ยไม่ไหว
ผัดกันแทงผัดกันแทงผัดกันแทง
อย่างนัวครับ
ปัดกันแท้งไอ้เหี้ยกูเห็นมันตายทุ
ยิงยาวแค่นั้นออกเถอะ
โอ้โหดูครับโอ้
กราย
ยิง
โหไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไป
โคตรถึก
โหล
แอดไม่ได้ซับผมด้วยนะอันนี้ผมเติมมานะ
เยอะหัวสองไม่ต่ำไม่ตาย
พอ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 กลับไปเล่นเ
เอายิงไป
เฮ้ยกูออนเวลามาประมาณแปดชั่วโมงทำไมกูยังไม่ได้อะไรเลยวะ
ซตเก้าสิบเหมือนเดิมดีกว่าวะ ไม่คุ้มไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูปวดเยี่ยว
ไอ้นี่ตายนะ
ไปเยี่ยก่อนเพื่อนเดี๋ยวกูให้มันมายิงมึงรอ
ยืนโง่ๆแบบนะ
เฮ้ยเกินในที่นี้ไม่พูดมากหายเลยมันเตะออกตีดิ
โหไม่ตายว่ะ
เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้ได้ได้เตะให้เตะให้
โอ้ดูดู
มีเท่าไหร่
เฮ้ยยอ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 ประมาณ
ชุดทำ ดูทำนะ
เดี๋ยวจะไม่มีสีสันในที่เรา
เซตโคตรป่อเลย ดับเอาวัยรุ่นอยู่ตึกก่อน
เฮ้ยพวกมึงขึ้นมาดิ
ปีสามสิบแก่
นะนะกดน้ำวิ่ง
บังเจดเหงาเนี่ยบ้านบ้านใหญ่อะบังเจดบอกขอเยอะ
แอดก็ไม่ปรับให้นะวิ่งแบบออโต้เนาะ
อยู่เป็นฝูงแล้วทำอวดดีแต่ว่าแตกหมด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
กี้เนี่ย
แบบไม่มีวันหมด
เซตให้นั่นมา
โง่
อันนี้อะไร
เหนียวของ
ตี
ของมัน
เจ้าไอ้คอยจะเล่นนะ
ไอ้เหี้ย
ๆ
ซ้ำนี่ได้ละไอ้
เดี๋ยวเขา
ตาย
เอาดิ
มาจริงๆหมดตีไอ้เหี้ย
หมดฝูงเลยเมื่อกี้โคตรโง่
อย่างมันมีไก่น้ำบ่แม่นจะซุ่มข่อยเด้อ
มึงต้องด่าด่าแรงจังอ่ะ
โอ้เดี๋ยวพวกมึงก็ตายกันเกือบหมดอ่ะ
แม่งบักหลายเฮีย
ฮะ
แล้วทำไมมึงต้องด่าด้วยอ่ะ
แม่งอย่างเยอะเลยอันนี้เป็นภาษาภาษาอีสานนะครับ
เขาผมไม่ตาย
ไอ้เป็นยัง
ใครงงก็เอองงไปเถอะไอ้
กันสักคนเลยเมื่อกี้เนี่ย
ทุย
มาแล้วมาแล้ว
เฮีย โอ้โหดูอย่างเยอะเลย
ตายอยู่ตัวนึงนะ
ไอ้ดีดาดักดิ
เดี๋ยวผมเอาแม่งเอง
บ่นที่อะไรบ่นที่อะไรนาราเทศ
อ้าวอ้าวเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น
ขยะเหี้ยยังร้องเขาโปอยู่เลย
เป็นอะไรที่ทำไมมีชื่อเสียงดีวะ
โง่โง่พวกมึงอ่ะ
เออเป็นไงเจอพี่กูไปสัตว์
อะไรอ่ะแค่นี้ด่าด่าแล้วกูเจ็บใจมากเลยว่ะ
ใช่ไหมครับพี่
ยิงยิงเอาตัวเอาตัวกระจอกกันเนาะ
กูอยากร้องไห้ว่ะเพื่อน กูโดนด่าอยากร้องไห้
เอาดิ
อุ้ยดักเป็นฝูงเลย
ดังงั้นหัวคมๆ
ไอ้ดักเป็นฝูงเขาดักเป็น
เป็นฝูงพี่เขาเรียกเป็นเขาเรียก
คอยดูเลย
พับพวก
เป็นตัว
เออไอ้เป็นนาอ่อนเนื้อ
เอ้าหมากับตาย
หมาที่อะไรครับคนหมาเล่นเกมไม่ได้หรอก
แตกแตกปืนเก้าสิบแตกเก็บก่อนเลยครับหนีดิ
โง่ไอ้ควายวิ่งโง่ๆกลัวโปล็อกหัวคมๆไม่ตายเฮียกูยิงมันตาย
เอาเพื่อนตาย
ผมเอาต่อแม่งเลย ไอ้เหี้ยป่าอย่างดีเลยพวกเหี้ยนะ
มันโง่เพื่อน กูเจอกูล็อกหัวคมๆอ่ะเพื่อนตาย
เพื่อนตาย
เจอกูนึกว่ามึงด่ากูกูตายเอ้ย
เอาไงดีวะ เล่นยากที่ไหนเลยเอาแล้ว
เอาปะ
เอาแล้วโดนลุมแล้วดิ
เอาหัวเข้าหัว
ยาฮู โอ้โห แตก เฮ้ยเล่นอะไรของกูวะเนี่ยเฮ้ย
เจอ
แตก ห่วงของก่อนห่วงของก่อน
เฮ้ยทำไมนาราเทพคมจังวะ
เอาดิจบแล้ว
ไม่
เหี้ย
ชีวิตเองไอ้หนุ่ม
รู้จักตัวคมหมอมึงมันมันมันมึงมันเสลียดหมา
กูเล่นไม่เป็นหรอกแนวเนี้ย
แตกหมดมาดิ
แนวกระเหล็กได้กูนะเซฟ เอ็ม วี พี อ่ะ
เกิดไม่ทันหรอกมึงอ่ะ
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 
โอ้แนวกะเหล็กก็มาเถอะ
มาเถอะกูจะรูดให้เป็นไก่เลยมึงอ่ะ
อ้าว มันอยู่ไหนวะ
แนวอะไรก็ได้อย่าเอาข้ออ้างมาใช้ว่ะไม่ชอบ
บังอาจเก็บของกูไอ้สัตว์
มาดิแนวหน้าไม้ก็ได้นะถนัดด้วย
แตก
โคตรนัว
ไม่เอาไม่เอาแนวลูกปืนอ่ะ
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วดิ ก็ประมาณนี้นะเซิร์ฟนะ อืมไปแล้วอิ่มจัง เสียไปหนึ่งได้มาสองแถมได้ปืนอีก
กูเหลือคนเดียว
ยาฮู
กูเหลือคนเดียวเฮ้ยกูเหลือคนเดียวแล้วนะ
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว อิ่มบอกเลยคำเดียวว่าอิ่มครับอิ่ม ประมาณยี่สิบแล้วใช่นะ เอาไปขายแบบได้กำไรชิวๆเลย แล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะ อี พี หน้าใครอยากให้เล่นต่อบอกเลยแล้วผมจัดให้ สวัสดีครับ